ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งค่ะทุกคน ฉันเหนื่อยมาก เลิกงานมาแล้วก็มาจัดเลยนะคะ ดีนะคะที่ทำไว้ก่อนอะ่ะ เพราะว่าอยากกินอะไรแบบแซ่บๆเวลาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะทุกคน ก็จะบอกว่าวันนี้ทำงานหนักทำงานนอกสถานที่อีกแล้วจ้ะด้วยความที่เขาเรียกอะไรนะผ้าปูที่นอนไม่ใช่ผ้าปูที่นอนเลยผ้านวมอะค่ะผ้าของผ้านวมไม่พอนะคะช่อต้องไปกับหัวหน้าไปเอากับอีกโรงแรมหนึ่งนะจ๊ะสาว ใช้กูจัง แล้วพอไปถึงปุ๊บเขาก็บอกว่า มีนะ แต่ต้องแบกเอง ต้องขนเอง และฉันก็ต้องขนจ้ะช่อกับหัวหน้าก็ต้องขน ช่วยกันขน บางทีก็สงสารนะ สงสารตัวเอง บางทีก็สงสารหัวหน้า บางทีก็ฉันมาทำอะไรที่นี่ หัวหน้าก็ถามว่าช่วยช่วยหน่อยได้ไหมเราก็บอกแบบไหน พอดีว่าฉันน่ะโทรไปถามอีกโรงแรมหนึ่งเพราะว่าสาขาสแกนดิกเนี่ยมันจะเป็นโรงแรมที่แบบว่ามีหลายสาขานะคะนางก็แบบว่าเราไม่มีเราจำเป็นต้องไปเอาเราก็บอกชอบบอกว่า ออกนอกสถานที่เหรอ ใช่เหมือนที่เธอไปซื้อน้ำหอมนั่นแหละ เออ เราก็แบบโอเคไป พอไปถึงทุกคนโรงแรมเขาอะของเราอะมีทั้งหมดอะ7ชั้น แต่ว่าของคนอื่นอะมีเป็น10แล้วแบกแล้วใช้ลิฟต์นะคะ ใช้ลิฟต์ของพนักงานอะแล้วพนักงานเขาไม่ได้ใช้แค่ช่อคนเดียวไง คนอื่นเขาก็ต้องขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยหอบแต่ละทีช่อบอกว่าโอ๊ยทำไมเรามาทำอะไรกันแบบนี้ ช่อก็เลยถามนางว่า เธอไม่เห็นเหรอว่าลูกค้า book อะไรยังไงอะเธอไม่สามารถดูได้เหรอ หรือว่าไม่ได้ถามกับพนักงาน reception เหรอ นางก็บอกว่า ฉันก็คิด อย่าคิดสิสาว เธออย่าคิด เธออย่าคิด ให้ดูค่ะ อย่าคิดว่าอาทิตย์นี้มันไม่มี เธออย่าคิดไปเอง เธอต้องดูงาน ก็ได้คุยกับนางนะคะ พอได้คุยกับนางจริงๆอ่ะ นางก็ยอมรับนะว่านางเป็นปลาบู่ทองค่ะทุกคน เออ นั่งรถไปกับนางเนี้ย เออ ฉันขอบคุณเขาหรือยัง ฉันไอ้นั่นหรือยัง ช่อก็เลยบอกว่า โอ้มึงปลาบูทองจริงนะเนี่ย เออ พอมาถึงที่ทำงาน ระบบของ iPad นะคะ มันไม่ทำงานเนาะ ช่อก็คุยกับ reception reception บอกว่า ถ้าเกิดว่าห้องไหนที่มันเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว กลับมาจากแบกผ้าต้องมาทำความสะอาดต่อนะทุกคน นางก็ถามนางก็บอกว่าถ้าห้องไหนที่เสร็จแล้วให้โทรมาที่ reception กด 09 อ่ะบอกทุกคนเลย แล้วทีเนี้ยพอบอก ช่อคิดว่าพนักงาน reception ที่สแกนิตบักกะดอนต้อง M150 ต้องเข้าละคาราบาวแดงต้องเข้าละ มึงไป <laughs> คือเขาจะต้องรู้ระบบของโรงแรมนะคะ คือ1ถึง1ถึง7นะหมายถึงชั้นของตึกชั้นของห้อง หมายเลข1คือชั้น3หมายเลข2คือชั้น3ใหม่อะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องรู้อะ basic เนี้ยคือต้องรู้ แล้วทุกคนอะโทรไปบอกนางว่าเออห้องเสร็จแล้วนะ ห้องเนี้ยห้องเนี้ยเสร็จแล้วนะ แล้วนางไปเอาห้องที่ลูกค้าอยู่ค่ะทุกคน ออก <laughs> ออกหมดเลย เออ นางเอาห้องที่ลูกค้าน่ะ stay over ก็คือลูกค้าที่อยู่นะคะ อยู่ต่ออย่างเงี้ย อยู่2-3คืนอะไรเงี้ย นางเอาออกจ้า แล้วไอ้คนที่มาต่องานนะคะ ก็คือเขามาต่องานกันตอน5โมงหรือ6โมงนี่แหละ นางมาถึงปุ๊บนางก็มาต่องานแล้วนางก็ดูต่อจากคนเก่าอะจ้ะนางก็ส่งไปเลยจ้าลูกค้า ลูกค้าไปเปิดประตูอยู่ ไอคนที่เขาอยู่นะคะ เป็น stay over ก็คือลูกค้าที่อยู่ในห้องนะ ก็อ่านหนังสืออยู่อ่ะงงสิจ้ามึงมาเปิดประตูกูได้ยังไง แล้วทีนี้มันก็มีปัญหากันทุกคน ช่อก็เลยบอกว่า เธอต้องรู้สิ มันเป็น basic นะที่แบบว่าเบอร์1เบอร์2มันคือชั้นไหน เธอไปเอาชั้น8ออกมันไม่ใช่ <laughs> หัวหน้าช่อก็แบบโอ๊ยหัวกูจะปวด ก็ต้องวิ่งไปนะคะ ไปหาไปขอโทษลูกค้าไปนู่นนี่นั่น แล้วก็เอาลูกค้าน่ะ ไปอีกชั้นหนึ่ง โอ้ยช่อก็เลยบอกว่า หญิง M150 ต้องเข้าแล้วล่ะ สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วล่ะ คาราบาวแดงต้องเข้าแล้ว <laughs> ทำงานกันแบบนี้ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจะเคลียร์ทั้งหัวหน้าทั้ง reception นะคะ โอ้ยุ่งเหยิงไปหมด พอจะเลิกงานหัวหน้าก็เลยบอกว่าอยู่ต่ออีกสักชั่วโมงหนึ่งได้ไหมช่อก็เลยบอกว่าทำไมอ่ะ อีกชั้นหนึ่งไม่เสร็จโอ้ยแค่ชั้นฉันก็จะเหนื่อยตายอยู่แล้วคนเดียวก็ตั้ง30ห้องเลยจะให้กูมาทำอะไรอีก พาออกไปข้างนอกพาไปแบกผ้าแล้วยังต้องกลับมาทำงานให้เสร็จอีก เหนื่อยนะ เงินเดือนก็ไม่เพิ่มช่อก็แบบเอออะไรอย่างเงี้ยตอนที่เราพูดอะเราไม่ได้แบบซีเรียสอะไรเงี้ยบอกว่าว้า jobbar så mycket betalar så lite อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบทำงานหนักมากแต่จ่ายนิดเดียวอะไรอย่างงี้นะคะนางก็แบบเออช่วยฉันหน่อยนะช่วยฉันหน่อยนะสรุปก็เลิกทุ่มหนึ่งอีกค่ะทุกคน ได้เพิ่มชั่วโมงหนึ่งเออไม่อยากได้ค่ะ คือหลังฉันยังไม่ดีเลย <laughs> โอเคค่ะทุกคนขออนุญาตทานขนมจีนก่อนนะคะ นี่ <laughs> ขออนุญาตทานขนมจีนก่อนนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆของใครหลายๆคนเด้อ หิวโซหิวซัดเลย แฟนช่อก็รอไปรับนะคะ ก็สงสารนางเหมือนกัน โอเคค่ะ ไปแล้วค่ะ มาบ่นมาบ่นมาระบาย พอระบายเสร็จก็คือแค่นั้นนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขอแค่สบายใจได้พูดออกมามันไม่อัดอั้นตันใจ <laughs> ไปแล้วจ้า